รีวิวเก้าอี้ Anda Seat ฉบับคนใช้จริง 3 ปีครับ อันนี้ซื้อมาจริงๆนะ มีหลักฐาน หลังจากใช้ครบ 3 ปีนะครับ เกิดเหตุการณ์ก็คือแผ่นเหล็กตัวนี้มันหักครับ ตอนแรกผมก็ไป search หาว่ามันมีขายที่ไหนบ้างแผ่นเหล็กตัวนี้ ซึ่งพอไป search แล้วมันไม่มีขายที่ไหนเลยครับ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเดี๋ยวทักไปที่ร้านเขาดีกว่า พอทักไปแล้วทางร้านก็ตอบเร็วนะครับ เขาก็ถามว่ามันหักตรงไหน แล้วก็แจ้งเขาไปว่ามันหักแผ่นนี้ ซึ่งเขาก็แจ้งว่าเดี๋ยวจะส่งช่างมาเปลี่ยนให้ เสร็จปุ๊บนะครับ รอไม่นานประมาณ 1 อาทิตย์เขาก็ส่งช่างมาเปลี่ยนให้ พอมาเปลี่ยนเนี่ยผมก็ตกใจเลย เขาไม่ได้เปลี่ยนแค่แผ่นเหล็กแผ่นนั้นนะทุกคน เขาเปลี่ยนทั้งเซตนี้เลย ตอนที่ช่างเขาเปลี่ยนให้เขาก็สังเกตเห็นเบาะเราแตกใช่ไหม เขาก็แจ้งเรานะว่าเบาะสามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะ ผมก็ถามเขาไปว่ามีค่าใช้จ่ายไหมครับ เขาก็บอกว่ามีครับ ถ้ามีใบเสร็จอ่ะ2,300ถ้าไม่มีใบเสร็จอ่ะ2,800ซึ่งผมก็ถามเขาต่อว่าพี่จะยกเบาะผมอ่ะไปเปลี่ยนหนังใช่ไหม เขาบอกไม่ใช่ครับ ผมอ่ะจะเอาเบาะใหม่มาทั้งเบาะแบบนี้เลย แล้วก็มาเปลี่ยนให้ เสร็จปุ๊บเขาก็จะยกเบาะอันเก่าอ่ะกลับไป ส่วนตัวผมชอบมากๆครับ เพราะว่าเราสามารถซื้อเก้าอี้หนึ่งตัวแล้วก็ใช้ยาวๆได้เลย ถ้าเกิดว่าโครงสร้างมันพังเขาก็มาซ่อมให้เราฟรี แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเบาะมันแตกเราอยากเปลี่ยนเบาะเราก็เสียตังค์เพิ่มอีกนิดหน่อยไม่ต้องไปเสียตังค์เป็นหมื่นเหมือนเดิม วันนี้ผมก็ไม่ได้จ่ายอะไรเลย เพราะว่ามันยังอยู่ในประกัน แถมพี่เขายังใจดีไปขันน็อตตัวที่ไม่ได้พังให้ด้วยนะครับ เพราะว่าพี่เขาบอกว่าตัวเนี้ยใช้มานานแล้วกลัวน็อตมันหลวมเขาก็เลยขันเพิ่มให้เราครับ ใครที่กำลังลังเลอยู่ผมบอกเลยว่าซื้อเถอะครับยังไงก็คุ้มสุดๆไปเลย ต่อให้ราคามันแพงหน่อยแต่บริการหลังการขายก็ดีสุดๆเหมือนกันครับ